นี่ไงมีอีกแล้วน่ะ
ว่ามัน ดัก spawn kill แล้วแน่เลยเชี่ย
ตีดีดีดีตีตีดีตี
ใช่เลยใช่เลยดัก
ตี
spawn kill หน้าต่างเปิด
ตีตีดี
มีครับขัน
ตีดีดีตีตีดีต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 ี
ใช่วะ
ไม่ได้วะวู้ฮู้
ใครรัดวะ ทำอะไรของแก
ตีดีดีดีตีตีดีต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 ี
โอ้ย
ดูหลังให้
ตีตีดีดียิงไม่ได้
อะไรของมึงเอ้า เฮ้ยเอ็กโคล้มอยู่ในห้องที่มึงเปิดอะมด
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะเมื่อกี้คือเหี้ย
วาคิรี่อยู่บันไดวาคิรี่อยู่บันไดวาคิรี่อยู่บันได
เฮ้ยมามากลี่อยู่อยู่กูมากลี่อยู่กู
วาคิรี่อยู่บันได
มากลี่ห้าสิบฮอลเวย์
ต้องมา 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 ต้องมา
เก็บไว้ทำไว้
ไหนวะ
เอ้าวาคิรี่ซ้ายซ้าย
timing timing เหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกู
ปักอยู่นี่
โอ้คันคัน
เดี๋ยวกูดักประตูฝั่งนี้แล้วกัน
ปักตายยัง
ปักตายแล้ว What
ชุดชมพูพิงค์ไว้ใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยติด เอ้าโอ้โหมันรู้ทันกูมันรู้ทันกู แบ็คเบียดอยู่ตรงรูนี้นี่เข้าไปแล้วแบ็คเบียดเข้าไปแล้ว
โอ้
แบ็คเบียดเข้ารูตรงตรงเรียนฟอสไปแล้ว ขวามือมดแบ็คเบียด
จ้า
นี่มันน่าอยู่กู น่าอยู่
โอ้โหชุดมึงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ชุดเหี้ยอะไรเนี่ย
ชุดแม่ง
ไม่ไหววะ
ชุดชุดแม่งทำ damage ให้กูช็อกได้ประมาณ หลายกูว่ากูว่าเสี้ยววิอะ ชุดแม่งอะ โอ้โหชุดเหี้ยมาก
อ่ะเคมอแล้ว
มีวาไมอยู่หลังวาไมคนหนึ่งวาไมตรงนี้คนหนึ่ง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
สวย
ตายแล้วครับคือ
เจ็ดวาไมวาไมวาไมอยู่หลังตรงนี้คนหนึ่ง
แคท เอายังไม่เอาเอาเอากูเห็นมันแล้วกูไม่ยิงวะ กูเอ๋ยเหี้ยอะไร
เอ้าไม่โดนหัว
กูยืนมองหน้าแบนดิตจนมันยิงกูตายอ่ะมด โคตรควายเลยเหี้ย
โอ้
โอลี่ชิต
เอ้ย
เอาวะเอาวะไปนี่
ปิงสองปิงสอง
มึงเห็นกล้อง Valkyrie ป่ะน่ะเมื่อกี้ตรงมุม
โอ้สุดหมด
กล้องเออมันวิ่งออกมาวิ่งออกมา
อะไร
กูได้ยินเสียงคนวิ่งอ่ะ
อ๋อมันเป็นหมอเว้ยมันเลยฮิว
กูเอ่อจากที่กูเห็นเมื่อกี้นะจิ๊บคือ มึงยิงไม่โดนมันเลย
เออนั่นแหละ กูยิงมีมีโอกาสยิงก่อนแท้
มึงยังบอกว่ามันฮีวิกอะนึกว่ามึงยิงไม่โดนมันนะ
ไอ้เหี้ยข้างบน
ไม่เอาตาย
ตาย
เฮ้ย ยาหน้าตาย
แอดตาย
ทวิตตาย
สวยสวย
โอ้โหใจหายใจคว่ำ มันจะ drop จะ drop ตรงไอ้ จะ drop ตรงไอ้
ไม่ทันแล้วจิ๊บไม่ทันแล้ว report ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
จะ drop จะ drop
มันเป็นแผน
ยุดจิ๊บยุดล้ม
เหมือนไล่กาเอาไปตาย
ตายแล้วก็ไปเจาะรูไอ้เหี้ยแล้วก็รูนั้นมันทีมันมายิงกูอีก
มันติดตาย
วาคิรี่อยู่ไหนวะ
โอ้ล้ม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 
นี่ล้ม วาคิรี่อยู่ไหนวะกูไม่เห็น
ตัวไม่เห็นไม่เห็นต้องต้องต้องเสียหนึ่งต้องลองเสียหนึ่ง
แพ้เอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ลึกลึกลึกอู้
เปิดการ์ดไม่ได้เล่นนาน
โอ้โหไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย
คนหูดับอ่ะ
ไม่ต้องพูด
ไม่ฟังกัน
เมื่อกี้ยังอวด เอ็ม วี พี ตัวเอง
เออเหี้ยมึงคิดดู ไม่เคย เอ็ม วี พี ขนาดไหนจะต้องลงแบบโอ้โหแคปรูปอ่ะโอ้โห
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์อัดกรอบเลยไหมไอ้เหี้ยรูปแล้วปริญญาไม่ต้องไอ้เหี้ย
ไหนวะ มันโดน
มันอยู่ตรงไหนจิ๊บ
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Gonna take my horses to the old town road.
ดาดฟ้าเหรอ
กูเล่นโคตรนานอ่ะกูยังไม่โดนหัวมันมันอ้วนอ่ะ ดู
ไอ้เหี้ยนัดแรกไม่โดนได้ไงวะ
เออใช่ไหม
เล็กขึ้นไป
หัวมันก็เล็กเลยตัวมันก็อ้วนอ่ะ เวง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  ตัวอะไรวะ
ขอโทษจอนกูยังไม่โดน โคตรเหี้ย
ไป วิ่ง ลุย
เอาแบบถึงแล้วเข้าเลย
เอ้ยลุยวิ่งมัน
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
ดาบเข้ามาแพนเข้ามาแพนเข้ามาแพน ดาบเข้ามาแพนเข้ามาแพน
แพนแพน ใครมันเคาะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัส
ยิบ หลังหลัง หลังไงเออน่ะ เอาแล้วมาที่เรามาที่เราได้
โอ๊ย กู กูไม่รู้ว่าโจ๊กเกอร์เล่นตัวอะไรแต่กูเห็นแอดหน้ายิงกูเลยยิงมันกูนึกว่าไอ้จิ๊บ
เหี้ย
ตอนนี้มึงเอาอะไรนะมีดแทงมีดปลายปืน
ดาบไปปืนแทง
โอ้มันตีสองตัวเลยว่ะ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอามีดมาฟัน
คนอยู่ข้างกู เก็ตเก็ตนี่ปะเก็ตฮัลโหล
อุ้ย ไอ้
นี่แน่นตลกเลยนะ
ไอ้
อะไรเนี่ย
เฮ้ยสองตัวสุดท้ายวะ
กูทำอะไรลงไปวะ
อุ้ย
นับหัวได้เลยเนี่ยใครไม่โยนเกมบ้างเนี่ยคุณนับได้แค่บูมเนี่ยที่ไม่โยน
หน้าต่างซ้ายมีอีกตัว
ไม่ไปแล้ววะ
ฮอเวฮอเวเจอไหมฮอเว
กลางกลางฮอเวฮอเวฮอเวออกไป
ซ้ายขวา
ขวา
ขวา
ในซ้ายคนหน้าต่างคนซ้ายคนซ้ายซ้ายบูมคน อะไรตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยววอลแบงมึงเหรอ
สองคนเลยสองคนเลย
เฮ้ยซ้อนกันมาเลย
ไอ้เหี้ย
นานี้
กลัวอย่างเดียวกลัวเจเกอร์แม่งออกมาเคาะเราข้างนอกเลย
ไปทางข้างหลังไป
แบบนั้นเลยเหรอ
ข้างหลังดีกว่า
ว่าจิ๊บโดนปัด
เอ้า
ว้า โอ้ มีใครได้
ยิงหมอหมอตาย
ออกเลย
เนี่ยแคสโซ
ไปแล้วไม่รู้เป็นโปรเจกต์ตายป่ะนะ
เขาแล้วตาย
เขาไปแล้วตายใช่ไหม
ใช่
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เข้าหลังเครื่องได้แล้วเข้าหลังเครื่องได้แล้ว
แคสเซิลตาย
โอเค เคมอปัก
แทนแทน
แทนแทนโอเคเสร็จแล้วฮอเว นี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้บุ๊
เดี๋ยวมันไม่แตกทิป
กูดักคาเวล่าตั้งนานเวนกว่าจะมา
แต่มึงทำได้ดีมากเลยจิ๊บ
จงรับคำชมจากกูไปไอ้เหี้ย
จิ๊บจิ๊บ
คำชมเหี้ย
จิ๊บ
นะ
ดู ให้เต็มตา นะนะ
เฮ้ยหัวเครื่องบินแม่งโค้งมนด้วยว่ะ
เออใช่กูว่าตรงคอกพิทแม่งมองเห็นได้ไกลไหม
นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ลายแบบ ฉลามสู้ฟัดเลยเนี่ย พี่วอส
มึงว่าหัวเครื่องบินมันหนักกว่าบอล
ก็น่าจะหนักอะแต่ว่าเครื่องเครื่องบินน่าจะแข็งแรงพอที่จะยกหัวขึ้นมาได้
อ๋อ มึงว่าเครื่องมันเท่าไหร่
นาน
โคตร โคตรเมินไหนเหี้ย
<laughs>